อาจารย์มาศคะ คอลลาเจนเนี่ยสำคัญแค่ไหนกับการชะลอวัยคะ
หลายคนก็หันมานิยมบริโภคคอลลาเจนมากขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลักฐานงานวิจัยอะไรไหมที่พบว่าคอลลาเจนเกี่ยวข้องกับการชะลอความเสื่อมความแก่อะไรทั้งหลายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าคอลลาเจนเนี่ยหลายคนก็กินเพื่อบำรุงผิวนะครับ มีงานวิจัยที่เกี่ยวกับ hydrolyzed คอลลาเจนนะครับที่ไปช่วยกระตุ้นการสร้างเส้นใยอิลาสตินและคอลลาเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีงานวิจัยเกี่ยวกับคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก และนอกจากผิวพรรณแล้วนี่นะครับเรายังพบว่า hydrolyzed คอลลาเจนอาจจะเกี่ยวข้องกับกระดูกและข้อด้วยนะครับซึ่งเราพบว่ามันช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อลดการอักเสบ ลดการเจ็บป่วยได้ แล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับคอลลาเจน type 2 หรือคอลลาเจน type 2 นะครับที่ไม่ได้โดนความร้อนหรือถูกเปลี่ยนแปลงรูปร่างนี่นะครับจะช่วยลดอัตราการอักเสบได้นะครับซึ่งเจ้าตัวคอลลาเจนพวกนี้เขามีงานศึกษาที่พบว่าถ้าใช้ร่วมกับการออกกำลังกายจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและข้อได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้แล้วคอลลาเจนมันเป็นกรดอะมิโนใช่ไหมครับเรายังพบว่าช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับมันอาจจะไม่ได้ไปแค่ผิวพรรณอย่างเดียว เราพบว่า hydrolyzed คอลลาเจนเนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของการชะลอความสูญสลายของกล้ามเนื้อ นี่คือประโยชน์ที่มีการพิสูจน์จากการที่บริโภคคอลลาเจนมากในปัจจุบันนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคอลลาเจนอาจจะมีประโยชน์แต่สารที่ปรุงแต่งมาจากคอลลาเจนอาจจะมีน้ำตาล น้ำตาลเทียม สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดโทษกับร่างกายด้วยนะครับ